Hi, good morning.
Morning.
เจ้าสิไปไส
School.
School?
Yeah.
Wow, your first day
Yeah.
at school? โอเค
Yeah.
มื้อนี้ลูกสาวมื้อไปโรงเรียนมื้อทำอิฐที่ไปส่งเพิ่นขึ้นรถเมล์ไม้กำลังงามงามดอกขิวอยู่หน้าบ้าน เมื่อคืนนี้ฝนตกใส่เพิ่นมื้อนี้ก็ตื่นมาแต่เช้าสิไปส่งลูกสาวไปโรงเรียนสบายดีสบายดีเช้ามื้อวันพุธมื้อนี้สาวลาวกับลูกสาว ตื่นแต่เช้าสิไปส่งลูกสาวไปโรงเรียน มื้อนี้เป็นมื้อทำอิฐของโรงเรียนของเพิ่นเนาะไปโรงเรียนกำลังจะย่างพากันย่างไปอันหม้องจอดรถเมล์ป้าย stop เนาะ school bus เป็นมื้อทำอิฐเลยกำลังจะพากันย่างไปหม้องป้าย stop ไปนั่งท่ารถเมล์ว่าสิไปส่งเพิ่นไปโรงเรียนขี่รถไปโรงเรียนเอง แต่เพิ่นบ่อยากเพิ่นอยากขี่รถเมล์ไปกับหมู่เพิ่นว่าซี้ลูกสาว Hi Angie.
Hi.
Say hi.
Hi.
เจ้าสิไปไสฮะ
Uh, going to school.
Go school.
Hi, Angie.
หมู่เพิ่น
Hi.
มาหาหมู่ มาหารถเมล์อยู่หน้าหน้าเรือนหมู่เพิ่นยืนท่า backpack บักใหญ่ backpack ใหญ่แท้ลูก
It has a lot of stuff.
It's not heavy? Really? เรือนหมู่เพิ่นหมู่เพิ่นออกมาละรถเมล์ก็สิมาประมาณอันน่ะแปดโมงครึ่งเนาะเขาออกมานั่งท่าก่อน
แม่อยากขับรถไปส่งอยู่โรงเรียนก็บ่ให้ขับไป เบิ่งลูกสาวพู้นน่ะ อยากขี่รถเมล์ไปนำหมู่ว่าซั้นหนิ นั่งไปนำหมู่หลายหลายคน แม่ว่า อั่น สิขับรถไปส่งอยู่โรงเรียนเอาลูก ว่าบ่หั้นหนิ ข้อยสิมาท่ารถเมล์เอา
เบิ่งนางนั่งท่ารถเมล์
ขับรถจากบ้านสาวลาวไปโรงเรียนก็บ่ได้โดนเนาะ ก็ประมาณห้านาที แต่เรามานั่งท่ารถเมล์นี่เราต้องได้นั่งท่าโดน เรามาต้องมาก่อนเวลา มาก่อนเวลาประมาณสิบนาที เพราะว่าย้านรถเมล์หั้นมาก่อน
รถเมล์มาแล้ว
Have a great day, buddy. I love you.
อืม
Got it.
ไปแล้ว
Morning.
Good morning. สร้อยคำไปโรงเรียนมื้อทำอิฐ บาย ไปส่งลูกสาวไปโรงเรียนมาแล้ว หัวยุ่งหัวหยอง ผมบ่ได้หวีเนาะ ลูกสาวไปโรงเรียนมื้อทำอิฐ บัดนี้ก็ได้อยู่เรือนผู้เดียวแล้วบัดนี้ ลูกไปโรงเรียนหมดซุคน ไอ้แฝดหั้นไปแต่เช้าพู้น ไอ้แฝดไปแต่เจ็ดโมง เจ็ดโมงเช้าเนาะ มันกลับขึ้นไปนอนต่อ <laughs> เพราะว่าสาวลาวไปเฮ็ดเวียกอันอันสี่สอง แต่ละปีก็คือกัน ไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็กลับขึ้นมานอนต่อ กลับขึ้นมาตอนต่อประมาณชั่วโมงปลายนี่แหละ ชั่วโมงปลายแล้วก็ตื่นมาเฮ็ดอันนามของอยู่ของกิน เอาไว้ให้เด็กน้อย เอาไว้ให้อันนั้นพ่อใหญ่บ้านเนาะ โอเค คลิปนี้สาวลาวก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะ ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดติดตามช่องสาวลาวเด้อให้สาวลาวมีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะ โอเค บาย